สวัสดีครับอยู่กับผมเสี่ยภพรถดั้มซิ่งนะครับผม
สนมนะแม่เบิกคลื่นโค ปะชองกีจำชองกันเองบาน
นอนนัดเฮลบรอ บังฝุ่นหายครับ
โทรหายครับ
ท่อก็หาย ท่อนี่ขโมยขโมยไปใส่เทรลเลอร์แล้วนะท่อนะนี่โคตรเท่อะ
เกิดสาม
แต่เรามาดูเจริญยิ่งดินด่วนเขา ขับรถขึ้นมานะ มาแล้วครับเสเหมเจริญยิ่งดินด่วน ขึ้นบ่อสบายสบายครับ
ก็นุยกระใบ
เมื่อวานนี้ รถสวยครับรถหล่อรถหล่อ
รถห้างครับ ไม่ใช่รถเสียนะ
รอชมคันต่อไปครับเสี่ยเข็มครับมุลามักจก อ่ะมาแล้วรถหล่ออีกคัน
อากระใบนะครับ รถอากระใบ
กระบูนนะ
กระบูนนะรถจองไอเหลือง
หนวกหูครับ เดี๋ยวรถไถก็มาหรอก มาอีกคันแล้วครับผม กอการยาง
ปลาหำ
ฝาหำ
ปลาใหญ่นะครับ
ไปแล้ว อ้าวรถเจริญยิ่งมาซะแล้ว มาเร็วมากเลย มาดูคันต่อไปครับ
ล็อกนะครับฮัลโหล
พี่ร็อกนะพี่ร็อก เอาแล้วรถเจริญยิ่งจมแล้ว โอ้ให้รถไถวิ่งไปแต่ไกลเลย โอ้บางต้นกล้วย ว่าจวบโอ้ยอันนี้ เอา เดี๋ยวเราจะไปดูที่ขุดกับ มูลามักจกอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ
อาราเมนแม้แต่บัตรมันไม่กัดลงเลย
รถก่อกันยาง
คุณอะไรกินน้ำเอา
เออ คันนี้บอกที่จม
ตรงไหน
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชม
มันชัวเนี่ย
โอ้ เราจะไปชม
ชมอะไร
โกเบลโก เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรีสอดพัฒนาสองกันนะครับผม
รถถึงที่เทเลย
เก็บกิลิกได้เองไหมใช่ไหม
อะไร
เคยปลาเฮมลิกเลย
มาเฮียมลิก
อะไรอุปรู
ถามเคยไทย โอ้อันนี้
โอ้
โอ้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 พี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ใช่นะ
อย่างนี้ บาดแนบมัดเนาะ
อุ้ย
เนี่ยวิธีการขับรถครับ ลูกสาว
ไอ้เกมดูสาวอีกเออ เอารถใครหล่อจังเลยอ่ะ โอ้
อันจบถ่าย
ไหนน้องจอถ่ายนี่
เอกอิลกี้เลย
ตีถ่ายมาปิดเนาะ เราต้อง ไล่จากรถขึ้นบ่อกันสิเนาะ โอ้ดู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 
บัว
นี่ก็หลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีครับคันนี้
ดูนะ
มัด เฮลโบร
ไป
ดูภาษาเพลงสั่ง
จบไปจบ
มันมันมันถูกครับ
ระ
เด็ก
พลิกจะได้ ทำบ้านเอาตะลง
ถ้าชอบยังเพลงเนี่ย
อ่ะแค่ไม่ตะปีภาษาเลย
อะไร
ภาษาก็เพลงแต่ว่า
ภาษาเพลงเลยฮะ ยี่มันมีการเสิร์ชมา หน่อยมีวัน คุณแพนได้เจ้าแล้วมันเหมือนคุณช้าง
โอ้ ไม่โยกแท้ เอารถดีๆไม่เป็นบ่
อ่ะมุตรุมุตรุออยมูอัน
จอดก่อน เอามาดูที่ขุดกันหน่อยครับ ไปแล้วเจริญยิ่งยินด่วน เสียเข็มครับมูลามักโจ้ครับคันต่อไปครับ เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ โอ้ ก็ขยายสาเล็กน้อยครับนี่เขาจะเอาเรือมาลงนะ ก็ฝั่งนู้นจะเล็กไปหน่อยครับ มา โอ้ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เออทำอะไรแล้วนะ เฮ้ย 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 โอ้นี่ครับ ห้องน้ำครับคนขับรถดำครับ <laughs> โอ้ เสียเข้ม อ่ะ เรียบร้อย ไป เลย ไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับ โอ้ อย่างแรงอ่ะรถไถนั่นน่ะ เราจะดูรถไถหรือรถแมคโครดีครับตอนนี้ครับมี สามกษัตริย์ครับถ้าเป็นเบียร์เหล้าเบียร์ก็สามกษัตริย์นะตอนนี้ โอ้ จัดไป อย่าให้เสีย มุมสวยๆครับ อยู่กับส.อ็อตพัฒนาสองครับผม อ่าอย่างอีก จัดเต็มครับ จากนี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วครับผม ไป มาดูร็อกกี้คันหล่อครับคันต่อไปครับ หล่ออยู่นะคันนี้ โอ้โห รถไถมาแรงมากเลย ใจเย็นลูกพี่ ดูรถไถก่อนมั้งนี่ นี่ครับรถทำทาง จวด เดี๋ยว กี่ร้อยสี่ครับ มันก็จะเต็มเร็วๆหน่อยนะ เมื่อกี้ใหญ่ โอ้ อ่ะจะเต็มแล้วก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ โอ้คุณจะนับ แจ๋ว